สวัสดีครับ อ้ายปุ้ย Channel ครับผม นี่ก็สิมายามบ่วงหนูครับ ที่ใส่ไว้กับพัดกอบมื้อคืนวานนี่ครับ พอดีมื้อคืนฝนตกแฮง เลยบ่ได้ออกมาเบิ่งแต่เช้าครับ เลยรอให้ฝนเซาตกก่อนครับผม ก็แดดออกแล้วครับ ฟ้าเปิดแจ้งจ่างป่างเลยครับบัดนี้นะครับ ใต้กอไผ่ครับ กอไผ่ไว้ครับ คอยติดตามมึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอได้หอยลุ้นเนาะครับบัดนี้ นี่ครับเมื่อวาน โอ้ แม่น้ำมีฮอดเรือ มีเรือหาปลามาครับ ไต้หวันนี่นะ บรรยากาศดีครับ โอ้ สุดยอดเลย ทางลงหก ระวังครับ โอ้ ปลา โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศดี หอยลงไปเมื่อวานนี่หอยเต็มเลยเด้ครับนี่ ข้างฝั่งนี่ เอาข้างฝั่งนี่ครับ นี่ยังเหลืออยู่ครับ หอยโข่ง หอยเชอรี่บ่นี่ หอยเชอรี่นะครับ โอ้ มีแต่หน่วยอ้วนๆ ครับ แต่ว่าถามว่ามันเป็นตากินบ่ มันก็เป็นตากินอยู่หรอกครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็ย้านสารเคมี สารเคมีจากโรงงานครับมันหลาย แต่ว่าเบิ่งจากน้ำเนาะ มันเป็นตาน้ำเป็นตาสะอาดอยู่ เป็นบ่อใหญ่ครับ สารเคมีก็สิเจือจางลงหรอครับ หอยอยู่ในนี่ก็สิบ่น่าสิมีสารเคมีหลาย เฮ็ดให้สุกๆ เป็นตากินอยู่ครับ แต่คันสุกๆ ดิบๆ นี่อย่าไปกินนะครับ มีข่าวแล้ว คนไทยมาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนี่ พากันกินหอยเชอรี่นี่ครับ สุกๆ ดิบๆ นี่แหละก้อยกินนะ เข้าโรงพยาบาลนะ เสียชีวิตก็มีนะครับ นี่ แล้วเบิ่งจากสภาพน้ำเราตรงนี้มันก็น้ำสะอาดอยู่ครับ ใส เนี่ย หอยก็เป็นตากินอยู่ หลังแรกครับ หลังแรก โอ้ย ผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม ว่างเปล่าเก็บเลย หลังที่สอง มีอะไรไหม ที่สองก็ไม่มี เก็บไว้ก่อน โอเค ที่สามครับผม รอลุ้นกันครับ โอ้หอยหอยหอย ที่สาม ว่างเปล่าครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ว่างเปล่าว่างเปล่า ที่สี่ครับ มาเนาะครับเอ้ย พรานกอบกับไปเฮ็ดงานนะครับมันนี่ เดี๋ยวจะพรานปุ้ยเหรอครับสี่เป็นไง ไม่มีครับ ว่างเปล่าครับผม ที่ห้า ที่ห้าเป็นไง ที่ห้าก็ไม่มีครับผม โอ้ยไม่อยู่ดิครับนี่ หนูมาลงบ่ นี่ครับ กำตัวครับบัดนี้ นี่ยังเกิดขึ้น เดี๋ยวสิมีอีกหม่องหนึงครับ นี่ พาพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึงใส่ไว้ ใส่หลังสี่หลังห้าหลังนี่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเด้ออีกหม่องหนึง ครับผม หม่องนี้ฟ้าวบ่ได้ครับ หนูหลายอยู่ครับเดี๋ยวสิ ใส่ไว้เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้ เบิ่งครับ ลงให้เบิ่งนะครับ อยู่ไต้หวันนี่หลายหลายเด้ครับ ถ้าหม่องนี้มันเขาเจ้ามาหากันดูครับหม่องนี้ มีทรงมีหน่อย มีอยู่แต่มีหน่อยครับ แต่หม่องหาก็หลายอยู่ครับ แต่บ่ได้ไปหากันไป เมื่อวานนี้ออกมาค่ำก็เลย ได้มาแค่ใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยวหยุดปีใหม่อีก จัดเต็มให้ครับ ให้เบิ่งหรอกครับ บรรยากาศดีครับผม ออกมาเช้าๆ เห็นคักกว่านี้ครับ นี่สวยแล้ว แดดออกแล้ว ครับ เดี๋ยวติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่สองครับผม เอาละครับ บัดนี้พี่น้อง มาฮอดแล้วครับ จุดที่สองครับผม ที่พากันใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ วานนี่ครับ กันใส่ไว้วานนี่ ขึ้นวาน นี่ครับ ทางลงสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ติดตามนะครับ เฮ้ย สี่หลังมั้งครับ เมื่อวานนี่ นี่ครับ ป๋าลาวมาเก็บแต่เช้าแล้ว อยู่ทำงานหม่องเดียวกันแหละครับ ลาวชวนมาแต่เช้า แต่ว่าผม แบตรถผมมีก็เลยบ่ได้มาพร้อมกันครับ มันชาร์จแบตอยู่ ผมใส่ไว้อยู่ข้างในพู้น นี่ครับ ห้วยคลองบ้านเขาครับผม เป็นซี่นะครับ คือบ้านเฮาอะ จะปลาหลายหลายเลยครับ คนไต้หวันเขาบ่ค่อยหาปลากินหรอกครับ ส่วนมากมีแต่พี่น้องบ้านเฮาล่ะครับ มาเฮ็ดงาน พากันมาตกปลาแหน่ ตึกแหแหน่นะครับ ใส่ด่างแหน่หมู่นี้ล่ะครับ พากันได้หลายครับ ปลา ปลาหลายอีหลีครับ ปลาก็หลาย หนูก็หลาย ใส่ไปในในหมดครับเมื่อวานนี่ พากันย่างหาทางมัน มาสีมันค่ำแล้วมันก็เลยเหลียวบ่เห็นหรอกครับ ทางหนูเมื่อวานนี่ อู้นะครับ นี่นอดหมด ในไม้ไว้อยู่ สี่หลังห้าหลัง ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ได้ได้บัดนี้ หลังแรกครับ แรกเป็นยังไงเนาะ บัดนี้ โอ้ เดี๋ยวหลังแรกมาเก็บ ไปเก็บหลังสุดท้ายก่อนเนาะ ที่สอง ที่สองว่างเปล่าครับผม ที่สามเป็นไงบ้างครับ โอ้ ที่สามก็ว่างเปล่าครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สี่ สี่เป็นไหนเนาะ สุดท้ายแล้วเหมือนกันนะ มาดิ โอ้ โอเคครับผม จบภารกิจครับผมมื้อนี้ โบครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม ฟาวครับ ฟาว เอาไว้เดี๋ยวค่อยเบิ่ง ไปหม่องอื่นครับผม หม่องนี้พลาดครับผม ฟาวครับ ฟาว บ่ได้จักแต้มเลยครับมื้อนี้ สี่หลัง โอเคครับ มื้อนี้เดินทางกลับที่ครับบัดนี้ ไปหาปลา หาหนู หรือว่ากะสิมี อ้ายปุ้ยกะสิมีเตะบอลเนี่ยครับ เตะบอลกับพวกน้องพวกหมู่เนี่ยครับ อยู่โรงงานนี่ครับ พวกอ้ายพี่เนี่ยครับผม อยู่โรงงานโรงไก่นี่ครับ เดี๋ยวสิลงคลิปไว้ให้เบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดหยังก็สิลงไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามอยู่นะครับ ไม่ต้องขอโทษทีครับผมที่ว่าหยุดไปก็มันด้วยงานด้วยเวลาเนี่ยครับ มันเมื่อไหร่ให้มันลงโตก่อนก็เลยสิกลับมาถ่ายคลิปใหม่ครับ มื้อนี้เวลางานอิหยังก็ได้แล้ว มีเวลาหยุดแล้วอิหยังซี้ก็โอเคครับ บัดนี้ มีเวลาลงคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้วครับ มื้อนี้ นี่ครับ กลับตัวครับบัดนี้ ครับผม นี่ครับ นี่ก็ที่เดินทางกลับแล้วครับบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศครับ เดินทางกลับแล้วครับบัดนี้ ครับผม เอาติดตามคลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับผม